สวัสดีครับ ผมแสงสุรีจิตพิทักษ์ครับ เป็นผู้จัดการศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง ford นิวเอร่าเซลส์สมุทรปราการครับ เราจะไม่แนะนำเครื่องมือมาตรฐานของศูนย์ซ่อมสีเราว่าทำไมลูกค้าที่เขามาใช้งานกับเรา จึงมั่นใจกับศูนย์ ford นิวเอร่าเซลส์สมุทรปราการนะครับ เชิญครับ อันนี้จะเป็นตัวแท่นดึงตัวถังมาตรฐานสไปเนซี่ซึ่งนำเข้าจากประเทศอิตาลีครับได้รับรองมาตรฐานจาก ford ประเทศไทยนะครับผมสาธิตได้เลยครับ โอเคนี่เป็นการดึงนะครับคือว่าถ้าถ้าจุดนี้ จุดนี้ได้รับการชนเข้าไป เราก็จะมีการดึงยืดตัวถังออกมาให้ได้ตามสเปคของ Ford นะครับ ซึ่งซึ่งจะมีคู่มือสเปคต่างๆ จุดต่างๆ ตามที่บริษัทของ สไปเนซี่ได้ส่งมาให้เราว่ารถแต่ละรุ่นนะครับ Ford Ranger โฟร์ Wheel นะครับ เดี๋ยวเชิญไปดูว่าการวัดคัสซีเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเป็นการสาธิตนะครับ ยังเราไม่ได้ถ้าวัดจริงๆมันต้องยกหัวออกจากตัวถังให้เหลือแต่ซัสซีอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นรถชนหนัก อันนี้แค่เราสาธิตให้ดูว่าเรามีขั้นตอนการทำงานยังไงนะครับผมสมมติว่าเราจะวัดจุด ยี่สิบ นะครับเราก็ไปเลยจุด ยี่สิบ มีเครื่องมือที่เขาแนะนำให้ต้องใช้ เครื่องมือตัวไหนบ้าง หนึ่งสามศูนย์สาม
ไม่เป็นไรตัวนี้เลย
โอเค สองสามเก้า ตัวนี้ครับ
ใช่แล้วก็ใช้เลือกเป็นตัวนี้
ครับ เอาเอาตัวที่เราประกอบเข้าไปแล้วดีกว่าครับ มันก็จะมีกระบอกตัวนี้ก็จะมีบอก ระยะความสูงนะครับ เราได้กระบอกที่เราต้องการแล้วครับ ก็จะมาใส่ตามที่ ford กำหนดให้ก็คือนะครับ จุดศูนย์นี่ก็คือจุดกึ่งกลางของตัวแท่นดึง หรือตอนนี้ก็คือจุดกึ่งกลางของซัสซีรถ ford กำหนดให้ความกว้างอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ สูง จากแท่นดึงอยู่ที่ สองร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับ เนี่ยก็คือจะเป็นการวัดตามจุดมาตรฐานต่างๆของ ford ประเทศไทยนะครับผม ครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ชมการแนะนำเครื่องมือชุดแท่นดึงตัวถังจากสไปเนซี่แล้ว ทุกท่านจงมั่นใจได้เลยนะครับว่า Ford New Era Sales สมุทรปราการ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาเราซ่อมตามมาตรฐานจากโรงงาน ford ประเทศไทยแน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับสัปดาห์นี้ผมจะพามาดูเครื่องเชื่อมมาตรฐานอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นเครื่องเชื่อมสปอร์ตตัวถัง อินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ล่าสุดของ สปาเนซี่นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำมีการคำนวณค่าเหล็กอัตโนมัติเหล็กหนากี่แผ่นเหล็กกี่แผ่นเขาจะคำนวณเองอัตโนมัติครับเรามาดูครับว่าเครื่องมือตัวนี้สำคัญยังไงครับ ทุกท่านเห็นไหมครับลูกค้าครับเม็ดอาร์คจากโรงงานครับ วิธีการทำยังไงมาติดตาม ในคลิปต่อไปครับ